ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันนี้นะครับผมจะพามา ไขข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเซียนหลายๆท่านเสียงไม่แน่ใจว่าเสียงน้ำตกมันเข้าหรือเปล่านะครับ หลายๆเซียนท่านบอกว่าในวงการทุเรียนอยากจะให้มันโตเร็วเนี่ย ก็ให้ปลูกในช่วง แล้ง นะครับก็คือผ่านหนาวไปแล้วนะครับประมาณนั้น อาจจะเป็นมกรากุมภาหรือมีนาประมาณนั้นถ้ารู้ว่ามันไม่มีความหนาวแล้วนะครับก็ให้ปลูกช่วงนั้นนะครับ ผมก็เลยทำการปลูกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์วันที่28กุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์65นะครับ ก็ปีนี้แหละนะครับผมทำการทดลองแล้ว แต่มันไม่ใช่คำตอบนะครับขออนุญาตแย้งนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้หมายถึงว่า มันใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมทำการทดลอง วันที่28กุมภานะครับหลังจากนั้นผมก็ดูแลผ่าน เมษาฮาวายมานะครับ แต่ก็ดูเหมือนมันก็แตกก็จริงแต่ว่า มันเหมือนจะต้องใส่ใจแล้วจะต้องสู้กับ สภาพอากาศพอสมควรนะครับ สู้มากเลยนะครับในเรื่องของการหนึ่งแหละในเรื่องของการสร้าง ความชื้นสัมผัสครับ ผมตีสปริงเกอร์เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเนี่ยระบบสปริงเกอร์ก็จะให้เห็นสายสปริงเกอร์อยู่ประมาณนี้ ก็ เหมือนกับ ยากพอสมควรนะครับและ2พอใส่ปุ๋ยอะไรลงไปนะครับใส่ปุ๋ยอะไรลงไปไม่ว่า จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์เฉยๆหรือไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยูเรียนะครับนับเม็ดใส่ด้วยซ้ำนะครับก็ใบไหม้ทันทีผมก็เลยกลัวปุ๋ยเคมีแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นผมก็พยายามเสาะแสวงหาปุ๋ยทุกยี่ห้อว่าใส่แล้วทำอย่างไรมันจะไม่ไหม้นะครับมันจะไม่ไหม้นะครับมันไม่ ไหม้นะครับไม่หมายถึงว่ามันไหม้แล้วไม่อีกนะครับมันไม่มันโนไหม้นะครับประมาณนั้น ภาษาไทยพูดยากนะครับ ประมาณนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ทำอะไรค่อนข้างจะมีผลกระทบกับทุเรียนมากโดยเฉพาะทุเรียนเล็กนะครับ พอผมมาปลูกนะครับเนี่ย ผมก็เลยใช้ต้นนี้แหละครับในการที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกว่า ผมสู้กับ มีนาเมษาฮาวายมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีความรู้สึก ว่าปลื้มในการปลูกทุเรียนเลยเพราะผมสู้กับทุเรียนกับสภาพอากาศค่อนข้างเยอะ พอปลูกลงไปไม่คุมนะครับไม่คุมสแลนก็เหี่ยวเฉาเป็นเดือน2เดือนกว่าจะถอดยอดนะครับปัญหาผมว่าเยอะนะแต่สำหรับผมขออนุญาตใช้ความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมมีประสบการณ์ก็แล้วกันเซียนท่านอาจจะบอกว่าปลูกมีนาเมษามันโตเร็ว ก็ยกเว้นนะครับก็แล้วแต่สวนแต่ละท่านนะครับแต่ว่าผมทำแล้วผมทำไม่ได้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบ เพราะต้นนี้ผมปลูกวันที่5กรกฎาคมครับเพื่อน พี่ๆน้องๆสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ผมซื้อมา2รากนะครับ มาจากจันทบุรีสายพันธุ์นะครับ2รากราคา350 บาท พอมาปลูกผมปลูกวันที่5กรกฎาคมนะครับผมปลูกอย่างเงี้ย แล้วผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วด้วย ปุ๋ยที่เป็นเม็ดเม็ดปุ๋ย อินทรีย์ไม่ใช่อินทรีย์เคมีอินทรีย์เฉยๆนะครับอัดเม็ดผมก็โรยใส่ที่โคนเลยครับ มันก็ไม่แสดงอาการใดๆนะครับ ผมเห็นยอดใบเป็นแบบนี้ฝนตกนะครับมันอาจจะมี ใบเขียวไม่เข้มนะครับผมก็ใช้ที่เห็นนะครับเนี่ย ผมใส่1กำมือนะครับเนี่ยใส่รอบๆแต่ผมไม่ได้ใส่ข้างในเพราะมันเป็นเคมีผมใส่ นอกทรงพุ่มนะครับเป็นปุ๋ยไฮแม็กบี มันมีธาตุแมกนีเซียมธาตุอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้นะครับผมใส่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วเมื่อเช้าผมก็ รดน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับใส่1กำมือผมปลูกไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย แต่ขณะเดียวกันยอดพุ่งเห็นไหมครับเนี่ย ผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งว่ามันต่างกันตรงไหนว่าปลูกช่วงฤดูฝนที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า พอปลูกมีนาเมษาอย่างที่เซียนแนะนำผมรู้สึกอึดอัดผมสู้กับ ความ ร้อนความระอุไม่ไหวนะครับทั้งที่ผมก็ดูแลเช้าสายบ่ายดึกนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพอปลูกเสร็จผมก็ใส่ปุ๋ยน้ำก็ไม่ได้ลดเลยเพราะว่าฝนมันก็ตกบางทีก็ลดกรณีที่ผมใส่ปุ๋ยนะครับผมจะลดผมกลัวว่ามันจะไม่ละลายลงดินนะครับกลัวว่ารากเขาจะร้อนนะครับก็เลยใช้สายยาง รดบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างบาง 2-3 วันก็ใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบ้างอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยใบมันจะเขียวมันเดินต่อยอดได้เลยครับเนี่ยแตกยอดปริยอดอะไรไปหมดเลยนะครับไม่ต้องบังเลยครับเนี่ยไม่ต้องบังเลยถามว่าฤดูแล้งผมบังไหมผมมีต้นกล้วยมีต้นมะละกอมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ มันก็ไม่โอมันก็ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันโตช้านะครับในความรู้สึกผมนะครับแต่พอผมเอาตัวนี้มาปลูกถามว่าเดือนมีนาเมษาผมใช้2รากไหม3รากก็มีครับ2รากก็เยอะนะครับเพราะผมทำการเปรียบเทียบผมจะใช้แบบรุ่นเดียวกันราคาเดียวกันร้านเดียวกันผมจะทำการทดลองอย่างนี้นะครับ2รากก็มี1รากก็มีแต่เพื่อในเมื่อปลูกไปแล้วนะครับวัดความเจริญเติบโตแล้วการที่จะเดินต่อมันยากนะครับเอามาปุ๊บก็มาชำนะครับพอมาชำประมาณสักเดือนหนึ่งก็เอาลงพอมาลงนะครับพอเราเอามาลงมันก็จะ ยอดจะไม่ค่อยเดินนะครับมันก็ยืนอยู่นานนะครับทั้งๆที่ให้น้ำให้นู่นนี่นั่นนะครับก็ดูแล เหมือนต้นอื่นๆนะครับ ทั้งๆที่ขณะพอฤดูฝนอย่างเงี้ยพอผมปลูกผมไม่ได้ดูแลอะไรเลยรู้สึกว่าผมสบายใจมากกว่านะครับแล้วก็ปลูกก็ติดทุกต้นอย่างนี้เป็นต้นผมก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ผมไม่แน่ใจนะถ้าไปขัดความรู้สึกใครนะครับ ในส่วนของผมเองก็แล้วกันนะครับผมปลูกนะครับเนี่ยผมปลูก20ต้นนะครับที่ซื้อมาในรอบ ผมปลูกวันที่5กรกฎาคม1ครั้งนะครับ10กว่าต้นอีก10กว่าต้นผมปลูกวันที่16วันหวยออกนะครับ ก็ติดทุกต้นแล้วก็เดิน ยอดได้ทุกต้นเดี๋ยวผม จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ผมปลูกวันที่16ครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยอันนี้เป็นพันนกหยิบเนี่ย ผมก็ใส่ปุ๋ยเช่นกันครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีหัวสปริงเกอร์ ครับเนี่ย มันดูโอมากกว่านะครับมันดูเหมือนปลูกเสร็จปุ๊บมันก็เดินได้เลยคำว่าตายคำว่าเหี่ยวคำว่าเฉาไม่มีนะครับเนี่ยใบงามใบหนาใบมันจังอย่างนี้เป็นต้นดูอีกต้นหนึ่งใกล้ๆครับผมปลูกไม่ห่างนะครับผมปลูกห่างแค่2 เมตร 3 เมตรนะครับ นี่เพราะว่าผมต้องการทำเป็นสวนสาธิตทำการทดลองเนี่ยผมปลูกอยู่ในป่าอย่างนี้มันก็ยังขึ้นเลยครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับเนี่ยก็ปลูกวันที่อันนี้ปลูกวันที่16ครับเนี่ยมันก็เดินยอดได้เลยครับใบเขียวเลยเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ให้เราท้อเลยครับ ผมก็เลยน่าจะแชร์ประสบการณ์เนาะหรือว่าบางท่านอาจจะ เร่งในการที่จะปลูกนะครับในช่วงนี้ฤดูฝน ผมคิดวิเคราะห์อย่างนี้นะครับว่าผมขออนุญาตแชร์ว่าการที่มันเจริญเติบโตได้เร็วผมคิดว่ามันเกี่ยวกับระบบดินระบบรากที่เขาไม่ร้อนระอุนะครับผมใช้ดินปุ๋ยหมักเช่นกันนะครับผมทำทุกอย่างเหมือนตอนที่ผมทำมีนาเมษานั่นแหละครับ แต่ว่าความชื้นสัมผัสในดินผมว่ามันน่าจะเหมาะกับทุเรียนมากกว่าโดยเฉพาะมีฝนมาโปรยๆลงพรมให้เขาอยู่มันเหมือนกับยิงสปริงเกอร์เบาๆให้เขาตลอดนะครับวันหนึ่งตก เว้นวันตก2วันตกนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนระอุในดินไม่มีนะครับเขาก็จะมีแต่ความชื้นสัมผัสที่ลอยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือ เป็นหนึ่งเหตุผล 2มันทำให้ดินที่อยู่ในข้างในนี้ไม่ว่าจะเป็นดินปุ๋ยหมักหรือจะเป็นดินอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเราจะใส่ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่เขาไม่มีความร้อนระอุนะครับเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยความชื้นในดินก็มีความชื้นสัมผัสบนดินก็มีนะครับนี่คือเป็นข้อที่ผมสันนิษฐานนะครับผมว่ามันเดินได้ทุกต้นนะครับมันเหมือนจะปลูกง่ายแล้ว นะครับในเรื่องของการปลูก ทุเรียนแล้วไม่ตายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มเข้าใจทุเรียนว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเนี่ยไม่มีบังนะครับผมไม่มีบังทุเรียนไม่มีบังแสงนะครับ แต่ <coughs> ตอนนี้ผมกำลังทดลอง ฮอร์โมนนะครับในขั้นต่อไปเพราะตอนนี้ผมมีความสุขกับการปลูกเพราะปลูกต้นไหนก็ติดหมดนะครับแล้วก็งามด้วย แต่ขั้นต่อไปก็คือผมทำการทดลองครับเนี่ย ใบไอ้นี้นะครับผมทดลองฮอร์โมนเดี๋ยวถ้าผมทำประสบผลสำเร็จเดี๋ยวผมจะแชร์นะครับเนี่ยใบฝรั่งตัวนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือผมซื้อมาใบไม่ใหญ่นะครับแต่พอผมมาฉีดฮอร์โมน นะครับเนี่ยรู้สึกว่ามันใบใหญ่ตอนแรกๆผมไม่กล้าฉีดทุเรียนกลัวว่ามันจะมีปัญหาผมก็เลยลองกับพืชหลายๆอย่างนะครับที่มันสามารถต้านทาน ต่างๆเพื่อทำการทดลองนะครับเนี่ยต้นนี้ก็เช่นกันผมก็เริ่มโอเคพอ ประมาณ3วันนะครับเห็นผลเลยใบเล็กๆนี่ครับใบใหญ่นะครับเนี่ยใบใหญ่มากนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับแม้แต่ใบนี้ครับทั้งเขียวทั้งใหญ่เนี่ยเดี๋ยวขอให้ผมได้ทดลองก่อนนะครับว่า ผมผสมฮอร์โมนแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวถ้าผมฉีดใส่ใบทุเรียนแล้วถ้าใบทุเรียนผมใบใหญ่นะครับใบหนาใบมันเดี๋ยวผมจะมาบอกสมาชิกตอนนี้ผมขอใช้ทุเรียนในการทดลองเยอะนะครับผมจะปลูกถี่ๆไว้เพื่อทดลองนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็เช่นกัน เนี่ยเห็นไหมครับผมทำการทดลองหมดนะครับ ทดลองปุ๋ยผมจะคิดค้นในเรื่องของปุ๋ยด้วยนะครับในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะครับนี่ฮอร์โมนนี้ผมฉีดได้3วันเห็นไหมครับใบอันนี้ แต่ผมไม่แน่ใจถ้าฉีดใส่ ทุเรียนแล้วมันจะเป็นใบใหญ่ใบเขียวใบมันแบบนี้หรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวให้ผมทดลองก่อน นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่กล้าฉีดเพราะว่าผมเพิ่งฉีด ไอ ไวออยไปนะครับเดี๋ยวถ้าไปเร่งเขาเดี๋ยวใบมันจะอาจจะมีปัญหานะครับให้เว้นสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก่อนนะครับเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย ครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับแต่มันจะใช้กับทุเรียนได้หรือไม่นั้นเป็นข้อที่เราจะต้องทำการทดลองต่อไปนะครับก็ประมาณนี้เช้านี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะครับฝากให้เพื่อนสมาชิกว่า ถ้ายังไม่ได้ปลูกก็ไม่ต้องไปรอมีนาเมษาค่อยปลูกนะครับในของทุเรียน ผมก็ถ่ายให้เห็นอย่างที่ว่านี่แหละนะครับ ก็อยากจะให้ปลูกในช่วงนี้นะครับใจของผมเพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับสำหรับสวนผมนะครับแต่สวนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่าภูมิภาคต่างกันดินต่างกันเนาะเราก็ไม่สามารถจะบอกว่ามันเหมือนกันได้ทุกที่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าผมดูเหมือนผมทำง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้แหละครับก็ฝากแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการ ลงทุเรียนที่สวนของเราไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ